สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไอ้หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะครับวันนี้เลิกดียามเช้านะครับผมนะมาปล่อยนางฟ้ากันนะครับ เป็น Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เอฟ ซี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ใหม่น้อยๆ แล้วตัวนี้สีหายากมากๆนะครับ สีเทาดำนะครับผมนะ รถสวยมากๆ เดี๋ยวเรามาถามนะเจ้าของรถตัวจริงนะว่าเขาเป็นใครทำไมต้องมาซื้อรถกับไอ้หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์และเข้ามาจากที่ไหนใกล้ไกลยังไง เชิญครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่อะไรเอ่ย
เจมส์ครับผม
พี่เจมส์ครับผม พี่เจมส์มาจากที่ไหนนะฮะ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี โอ้โห อ่า พี่ดูรถคันนี้มาจากสื่ออะไรพี่
เอ่อดูเลื่อนเจอใน Facebook ครับผมแล้วเห็นคนติดตามเยอะก็เลยเข้ามา
ใน Facebook คนติดตามเยอะแล้วก็เลยทักเข้ามานะครับผมนะฮะ
ใช่
เป็นไงพี่พอพี่มารับนางฟ้าวันนี้ ถามความรู้สึกพี่นิดหนึ่งนะ ครั้งแรกเลยที่พี่เจอผมคุยกับไอ้หน้าขาว
ก็
พี่ไม่เห็นรถเลย
ครับผม
แล้วพี่กล้าตัดสินใจโอนเงินมามัดจำที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทำไมถึงกล้าโอนมัดจำครับผม
ก็ด้วยคุยง่ายแล้วแบบอยากดูรถอะไรเงี้ยก็คือได้ดูสภาพรถนะตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคเต็นท์เนี้ยน่าจะคุยง่ายแล้วก็ออกง่าย
โอเค ก็คือดูความน่าเชื่อถืออยู่มาตรฐานของเต็นท์นะฮะของโชว์รูมพี่ก็ไปศึกษาที่เพจแล้วนะฮะ
ใช่ อ่า
แล้วก็วันนั้นผมมีวิดีโอคอลไลฟ์สดเรื่องของสภาพรถยนต์ให้พี่ดูแต่ละคัน ก่อนพี่จะตัดสินใจได้เห็นภาพรถได้เห็นแค่ภาพพี่ก็ตัดสินใจแล้ว
ใช่ครับผม
นะฮะโอ้โห สุดยอดเลยนะครับผมนะฮะผมบอกแฟนเพจเลย ใครที่อยู่ต่างจังหวัดตอนนี้ต้องการดูสภาพรถยนต์นะฮะสามารถวิดีโอคอลสามารถไลฟ์สดดูภาพกันสดๆเลย เพราะมันไม่สามารถ retouch ภาพได้ถูกไหมพี่
ใช่ครับผม
นะครับผมนะฮะแล้ววันนี้พี่มารับนางฟ้ามาจากกาญจนบุรีเดินทางมาตั้งหลายร้อยกิโล มาเห็นรถสภาพตัวจริงเป็นไงพี่ถามบอกแฟนเพจนิดนึงครับ
ก็รถสวยครับผมตามที่ดูไว้ตอนแรกเลยกับตอนที่วิดีโอดูรูปภาพก่อนที่จะสั่งจองสภาพตรงตามที่ดูเลย
โอ้โห ก็แสดงว่ารถตรงปก
ครับผม
นะฮะ สภาพรถเลขไมล์ทุกอย่างนะฮะ
ตรงเลย
ก็คือตรงปกเลยไม่มีดัดแปลงอะไรทั้งสิ้น ขั้นตอนนิดนึงพี่ในการดำเนินการไฟแนนซ์นะฮะ มีเจ้าหน้าที่ไปหาพี่ที่บ้านไหม
เอ่อมีติดต่อไปที่บ้านเลยครับถ้าเราสะดวกก็คือไปเซ็นยันบ้านเลย
โอ้โห โอ้โห ไฟแนนซ์ไปหาพี่ที่บ้านเลยที่กาญจนบุรี
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้ก็คือเรื่องผ่านอนุมัติรับรถ
ใช่
เอกสารพี่ซื้อกี่คนครับ
ซื้อคนเดียวครับผม
โอ้โห คนเดียวรับรถเลย
อ่ะ
นะฮะ คนเดียวเอกสารไม่ยุ่งยากลดราคานะครับผมนะหกแสนกว่าบาท
ใช่
ซื้อคนเดียว
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่บอกแฟนเพจนิดนึง
อายุยี่สิบสามครับผม
ยี่สิบสามปีซื้อรถราคาครึ่งล้านนะฮะ เกือบครึ่งเกือบล้านอ่ะหกแสนกว่ากับเจ็ดแสนนะฮะ อายุ ยี่สิบสาม ปีซื้อได้นะครับผมนะฮะ โอ้โห สุดยอดมาก ก็คือเรื่องการบริการจัดไฟแนนซ์นะฮะ การวิดีโอคอลดูรถ โชว์รูมมาตรฐานไฟแนนซ์ผ่านง่ายนะครับผมนะฮะ แล้วก็มี warranty หลังการขายเนาะ
ครับผม
นะครับผมนะฮะ อ่ะ ขอบคุณมากๆครับพี่เจมส์นะที่มาจากกาญจนบุรี บอกแฟนเพจทุกท่านเลยนะครับแม่ค้าขายของออนไลน์อาชีพทุกอาชีพนะฮะเกษตรกรนะครับจะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะฮะราชการสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนทุกอาชีพซื้อได้หมดเลยนะฮะนี่เขามาจากกาญจนบุรีนะฮะเพื่อมารับนางฟ้าวันนี้อ่ะนะครับผมฝากกดไลค์หน่อยครับผม